สวัสดีครับ ผมจะ ทำการสอนนะครับ การซ่อม ไอ ซี แคเสียงครับผม เบอร์นะครับ ที ดี เอ สองศูนย์สี่ศูนย์ครับ การวัดก็เหมือนกันครับ การวัดตัวเสียจะหาตัวเสียคือ ให้วัดที่นะครับ ขาห้านะครับ ขาห้า กับขาสามครับผม ถ้ามันเสียนะครับผมมันจะช็อตกันครับ ค่าโอห์มจะขึ้นครับผม ช็อตกันนะครับเป็นศูนย์โอห์มนะครับ สลับสายวัดนะครับก็ก็จะขึ้นนะครับศูนย์โอห์มครับ นี่คือการวัด ไอ ซี นะครับ แบบ ซ่อมงานซ่อมนะครับผมก็ ครับวัดขาห้าขาสามครับผม สลับสายวัดนะครับจะเป็นศูนย์โอห์มตลอดครับผม คือเบอร์นี้ได้ทำการช็อตเรียบร้อยแล้วครับผม เบอร์นี้นะครับช็อต เสียนะครับวัดนะครับ ถอดถอดออกมาวัดนะครับผม เบอร์นี้นะครับเบอร์ อันนี้ พังนะครับพังแล้ว วัดง่ายๆครับ วัดที่ได้ดันจ่ายไฟเลี้ยงครับ บวกและลบนะครับ ครับจะ ช็อตอยู่นะครับช็อตกันถึงกันนะครับผม วัดสลับสายวัดก็จะจะช็อตเหมือนเดิมครับผมช็อต ครับผม เนี่ยวิธีการซ่อมนะถ้าไม่แน่ใจก็ให้ปลดเบอร์นี้ออกครับ แล้วก็วัดแรงดันที่จ่ายให้นะครับ จะต้องได้เท่ากับที่แรงจ่ายจ่ายไฟนะครับ ถ้าไฟมานะครับ แสดงว่า ไอ ซี เสียแน่นอนครับ ถอดออกมาครับ ถอดออกมาแล้วก็วัดแรงดันไฟเลี้ยงครับ ที่จุดขาสามและขาห้านะครับ แต่แต่ถ้าปลดแล้วไม่มีก็แรงจ่ายไฟนะไม่สามารถจ่ายได้นะครับผม ครับผมถอดมาวัดนะครับ ถอดมาวัดดูนะห้าขาห้าขาสามครับช็อตกันนะครับผม ช็อตกันครับและสับสายวัดดูนะครับ วัดสับสายวัดดู อ่าครับจะจะขึ้นครับ มันเหมือนทรานซิสเตอร์ช็อตนะครับผม เพราะภายในตัว ไอ ซี จะมีทรานซิสเตอร์อยู่นะครับผม วัดสลับสายวัดก็จะช็อตนะครับเหมือนเดิมนะครับผม นี่คือการวิธีการวัดนะครับผม เบอร์นี้ นะครับผม ขอบคุณครับผม